สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยม อันดับต้นๆเลยนะ ก็ลองจากปี หนึ่งสอง ปี หนึ่งเก้า นะครับ ก็จะมาเป็นปี หนึ่งเจ็ด เนี่ยนะครับ ที่ ได้รับความนิยมนะ แต่ช่วงนี้ราคาก็อาจจะ drop ลงมานะครับ สำหรับบล็อกเนี่ยแยกเยอะมากนะ แยกเยอะมาก นิยมสุดก็คือ หูขีดนะครับ บล็อกนวะนะครับ ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะตอนนี้นะครับ สมัยก่อนนี่ สี่หมื่น นะครับ สามสี่หมื่น ตอนนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะ อยู่ที่ความสวยอีกทีนะ นะครับ ส่วนบล็อกทั่วๆไปก็จะอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับ นะครับ ก็จะมีพวก ห้าแตก ห้าแตกวงเดือนนะ มีแก้มขีด มีอมหมากคอปาดนะครับ หลากหลายบล็อกนะครับ ก็ แต่ตัวอย่างวันนี้ก็จะเป็นบล็อกห้าแตกนะครับ นะครับ ห้าแตกธรรมดานะ ห้าแตกนี้แยกได้เป็น ห้าแตกวงเดือนกับ ห้าแตกธรรมดานะ ห้าแตกธรรมดาก็ดูเนี่ยนะครับ พลิกด้านหลังนะ ใช่ไหม เลขห้าแตกนะครับ แตกนี้นะ อ่า คมๆ ถ้าห้าแตกวงเดือนเนี่ย จะมีวงเดือนตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย เป็นเส้นวงเดือนนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ ก็จะเป็นแค่ห้าแตกธรรมดานะ ห้าแตกวงเดือนจะ นิยมกว่า ได้ราคากว่าอีกนิดนึงนะ นะ ดูโค้ดนะครับ จำโค้ดแม่นๆ คมๆ นะ นี่นะ อ่า นะครับ ก็เบสิกเหรียญปั๊มนะ เหรียญนี้จะแบบ รอยเยอะนะครับเนี่ย รอย นะครับ มีรอยเยอะ นี่ไหม กระแสวิ่งนะครับ นะ ไหม รอย รอยขูดเยอะนะครับ เจ้าของเดิม แล้วก็มีน้ำเข้านะ ถ้าน้ำเข้าเนี่ยจะเป็นสนิมเขียวแบบนี้นะครับ อ่า จดจำ ขอบตัดจะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณว่าฉีกครึ่งนะครับ เนี่ย มันจะมีรอย นี่นะ รอย เห็นไหม อยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ย เนี่ยนะ ฉีกครึ่งนะครับ หลักๆเนี่ย ตัวที่เก๊ดีๆก็ส่วนมากตัวหนอนตรงนี้จะแบนนะครับ แบนไปเลยไม่อ้วนขึ้นมาเป็นสันนะ เนี่ย ถ้าอ้วนเป็นสันแล้วก็มีโอกาสนะครับ นะ เก๊ดีๆนี่จะแบนนะครับ นะครับ อันนี้น่าจะโดนตอนเลี่ยมนะครับ ตะไบ เนี่ย รอยเยอะมาก สภาพนี้ก็ยังหมื่นกว่าบาทนะครับ นะ เผื่อใครมีครับ ก็ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ ไลน์ at sign Guncm นะครับ at sign Guncm นะครับ อ่า นี่นะ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับ รับเช่า ยินดีรับเช่าทุกพระทุกประเภทนะครับ ขอให้ดูถูกใจนะ ดูชอบนะครับ นะครับ ใครอยู่ไกลก็ส่งพัสดุมาดูได้นะครับ ขอบคุณครับ